ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มอบหมายให้นายชาคริต ชุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาล ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในพื้นที่อำเภอดอนตาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก นายวรญาณ บุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มอบหมายให้นายชาคริต ชุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาล พร้อมด้วยปลัดอำเภอ ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่อส เจ้าหน้าที่ทหารพราน สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลโพธิ์ไทร ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย จำนวน สอง หลังคาเรือน ณ บ้านนาโพ หมู่ที่ ห้า ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร โดยได้มอบถุงยังชีพ และกล่าวให้กำลังใจผู้ประสบเหตุ พร้อมทั้งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทำการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในเบื้องต้น ให้สามารถเข้าพักอาศัยได้ และจะทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป.